สวัสดีครับท่านผู้ชมมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ทีมงานรถดั้มซิ่งแสนสวยนะครับ ช่วงนี้ก็ อยู่ที่งานปากบอนะครับ กับทีมงานเถ้าแก่ปุ้ยของเรานะครับ สายสีคอนะครับ มาไกลในหนึ่งครับช่วงนี้ งานประมาณ4 ไร่นะครับ ถมที่นะครับ มาดูฮีโน่สมอของเรานะครับ ทำท่อมาใหม่นะครับ โอ้ ทางก็เนินๆหน่อยนึงนะครับ ไปแล้ว เสียงดังลั่นนะครับ ตบมือหน่อยเร็วตบมือหน่อยเร็ว เด็กน้อยนะครับ เด็กน้อย